ดีครับผมช่างซีนะครับวันนี้ก็จะมาส่งงานชุด ดำยิงใต้น้ำนะครับวันนี้ก็ ชุดนี้ก็สามท่านนะครับสามท่าน จะมีไกโยงแล้วก็แบบจับท้ายนะครับประมาณนี้นะ นี่นี่จับท้ายความยาวตัวนี้นะแปดสิบเซนครับ ตัวนี้ส่วน ไกโยงนะไกโยงตัวนี้นะตัวนี้ก็ความยาวเก้าสิบเซนนะตัวนี้ อีกตัวหนึ่งก็เก้าสิบเซนเหมือนกันนะครับตัวนี้สองตัวนี้ เก้าสิบเซนนะ นี่ประมาณนี้นะฮะ งานก็จะประมาณนี้ นะ ตรงนี้ ด้านหลังนะครับด้านข้างอีกอีกฝั่งหนึ่งก็จะประมาณนี้นะ เกี่ยวเชือกข้างนะ ตัวเกี่ยวทุ่นนะ ประมาณนี้ การเก็บเชือกก็ประมาณนี้แหละ เงี้ยงพับสแตนเลสนะ ลูกดอกเจ็ดมิลครับเจ็ดมิล การเก็บเชือกก็ประมาณนี้แหละครับ นี่ พาดประมาณนี้นะใครที่ได้ไปก็เก็บตามนี้เลยนะ ตามนี้เลยนะครับ ตัวนึงเดี๋ยวกระโยงด้วย อันนี้ความยาวเก้าสิบเซนนะ ยาวเก้าสิบเซน กระโยงนะ นั่งด้านบน ประมาณนี้ ให้ดูทุกมุมเลยนะ เกี่ยวเชือกกระโยงก็เกี่ยวเกี่ยวทุ่นก็จะอยู่ประมาณนี้นะ อ่านี่ตรงท้ายนะ ประมาณนี้นะครับ เก็บเชือกเก็บเชือกเหมือนกัน โอ้ย นี่นะ ลูกดอกเจ็ดมิลเหมือนกันครับเจ็ดมิล ประมาณนี้นะครับ เก็บเชือกนะ สนใจก็สอบถามได้นะครับศูนย์ แปด สี่ สาม สี่ สี่ เก้า แปด หนึ่ง หนึ่งครับช่างซีนะ โทรสอบถามนะครับได้ครับรายละเอียดความยาว กระโยงก็หน้าสั้น หน้ายาวหลังยาวเท่าไหร่ก็ สั่งได้ตามต้องการเลยนะ ทีนี้ก็เก้าสิบเซนนะครับ ประมาณนี้นะฮะ ประมาณนี้แหละ ทีนี้ลูกค้าสั่งมาเชื่องพับสองอันนะ จริงๆไม่อยากจะทำเงี้ยงพับสองอันนะมันช้ามากครับเสียเวลามากมันทำยากครับ อืมทำยาก นี่นะประมาณนี้ที่กับเชือกก็เนี่ยนะ ชุดไกก็รับประกันตลอดอายุการใช้งานนะครับ ใครที่ได้ไปก็ ใช้แบบยาวๆเลยนะมีปัญหาก็ ส่งมา ได้ครับ รับประกันตลอดอายุการใช้งานนะประมาณนี้นะครับ โอเคครับ นี่ประมาณนี้นะ เดี๋ยว จะยิงไหมยิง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 แล้วกันนะ เดี๋ยวยิงดูตัวแปดสิบเซนก่อนแล้วกันนะ ประมาณนี้ ตัวท้ายก็จะเจาะฝังน็อตสองตัวนะสี่เอ่อสามนิ้วนะครับ สามนิ้วครึ่งนะ โอ้ย แรงแรงมาก โอ้ย อีกตัวหนึ่งไก่โยงนะไก่โยง ตัวไก่โยงนะ ที่ที่จัง ความแรงนี่ สิบบวกก็อยู่นะผมว่า นี่ก็ ตัวหนึ่งนะตัวนึง อันนี้ตัวนี้ขอขอไม่ยิงแล้วกันเพราะว่ามัน เวลามันลงดินแล้วตัวนี้ เงี้ยงเงี้ยงแบบนี้เวลามันลงดินแล้วมันต้องขุดนะต้องขุด <laughs> เลยไม่อยากยิงลงดินนะ อ่าเนี่ยประมาณนี้นะความแรงมันก็เท่ากันกับตัวเมื่อกี้ ยางสิบสี่มิลสามเส้นนะครับสิบสี่มิลสามเส้น นี่นะฮะประมาณนี้นะครับนี่ก็ จะดึงออกมาได้เดี๋ยว สองตัวนะยิงแต่ว่าตัวทุกตัวนี้ก็ยิงมาหมดแล้วนะครับ อ่าโอเคครับขอบคุณมากครับที่รับชมนะครับ อ่าสอบถามโทรมาได้นะครับศูนย์ แปด สี่ สาม สี่ สี่ เก้า แปด หนึ่ง หนึ่งครับช่างซีนะช่างซีครับสวัสดีครับ